พลขับแล้วก็นิ่งมากนะคะทุกคน นิ่งมาก
โอ้ยบ่อยากส่องเสือทั้งหลังเว้ยว่าใส่เสือตาอีหยังเว้ยโอ้ยจะแม่นแม่นเออ
ว้าย
<laughs>
ใจยังมานี่อ๋อ
เขาแจกบ่หรือขอเขา
ประวัติเสือประวัติเสือบอกให้ฟังเดี๋ยวนี้
อ๋อ
ประวัติเสือโอ้ยเขาหินทางเลยโอ้
มันสิเก็บบักท่าน
มันจะเก็บบักท่านนะ
<laughs> นี่
อันนี้เสื้อตัวนี้เนี่ยจำได้ว่าแฟนแม่แฟนพี่น้อย ให้มาพี่น้อยคำชะโนด
อ๋อ
ตั้งแต่แรกๆเลย
แฟนพี่น้อยคำชะโนดให้มา
ใช่ที่คำชะโนดแกพาไปทานอาหารแล้วก็ มีก็มีทีมน้องไอซ์ทีมอะไรไปด้วยแหละ แกก็เอาเสื้อตัวนี้ให้ลุง
ที่ไปที่มาของเสื้อนะ
ใช่ อันนี้คือพี่น้อยคำชะโนด
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าอยากเป็นสื่อนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้เสื้อพี่เขาให้มาแกบอกว่าเป็นพี่เป็นน้องแกบอกว่าเป็นน้องเป็นนุง
อ๋อเขาให้มา
เสื้อตัวนี้น่ะแกก็เลยให้ลุงมา
ใครอยู่ให้เป็นน้องเป็นนุงคือจังเป็นตาสีนุ่มไปหนาอยู่เนาะ
<laughs>
<laughs>
อันนี้แกว่า คือตัวนี้แกคือเสื้อทำงานแกนั่นแหละ แล้วอยากให้ลุงใส่ วันนี้ลุงใส่แล้ววันนี้ ถ้าแกเห็นแกคงจะรู้ว่าเรายังจำแกได้เสมอไม่เคยลืม นะคะทุกคน
อืมแล้วก็เดินทาง
นี่ อันนี้ก็ ขี้เมฆก็เยอะค่ะ นี่ท้องฟ้ากว้างเอา ใครอยู่ทางหน้าห้าง เดี๋ยวเดี๋ยวจะผิดพลาดใช่หรือเปล่าละเอียดมาใส่
มาทำบุญก่อนนะคะ
ที่คนวะ
ทีนี้เอาป้าอ้าวพญานาคไม่ได้พ่นน้ำแล้วนะคะเนี่ยพญานาคเล่นน้ำ
จอดผม
มาอะไรก่อนนี่ป้า
อืม วันนี้ลุงจะมาถวายผ้าไตร
อ๋อถวายผ้าไตรโอ้ยฉันว่าอันนี้เป็นแห่งห้องดุที่เขาที่เขาโอ้ยอันนี้ก็ได้
เอา เอาก็ไม่ชื่อจังวะ
อ๋อสต็อป คันว่าคันว่าบ่ใส่อันบ่ใส่ขาดเข็มขัดกัน
มีนะ โอ้
อยู่
ย
โอ้
แต่ก็มือน้ำอยู่
ย กะคูณบ่ใส่แน่จักหน้อย
มันอยู่อยู่บ่หรือเข้ามาถือมืออยู่บ่ นี่น่าทนไหวมาก
อ่ะลงไม่ได้ลงไม่ได้
นะเดี๋ยวเราพูดอะไรเสร็จแล้ว จะเปิดเถอะจะเล่นเป็น
ว้ายพ่อเจียดว่าลงไม่ได้ลงไม่ได้
เรื่องไม่ต้น โอ้ยแค่นี้เนาะ
อย่าปาก อ้าว ว่าแม่นลุงอันว่าแม่นลุง อันนั้นถอดล่างออก ขับคนละคัน
พระยาชีเป็นคนไทย
แสดงว่า
ย่าชีพูดภาษาภูไทยเลย
อ๋อ
พูดไทย พูดสาวพูดไทย
แต่มันก็มีไทยๆอยู่
นี่
มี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 
พี่เน่งอย่าเพิ่งบอกย่านะต้องบอกว่ามันพูดเป็นภาษาอังกฤษก่อนสักอาทิตย์หนึ่ง
อ่าจะให้ฝึก
ใจขาดตายแน่ๆเลยบาน
วันนี้แกตื่นเต้นมากเลยแกไปอวดศิษย์น้องแกแล้ว
เออ
ก็อดไม่ได้
ใครคือศิษย์น้อง
ศิษย์น้องศิษย์น้อง
ศิษย์น้อง
ไม่ใช่ผอ
อ้วนผอม พอวะนั่นน่ะอ๋อนั่นพอ
ผอ ศิษย์น้อง
ศิษย์น้องอีกอันนึง
อีกอันนึงศิษย์น้อง
อ๋อน่าเสริมเป็นศิษย์น้องนะแต่นี่พอ
ใช่ ใช่
อืม
สร้างว่าแบบ
ศิษย์พี่เขาเรียกว่าศิษย์พี่กันหมดแล้วเขาคารวะกันแล้ว
พี่ บอกอ๋อ
นาแต่นาตายาชีนี่คือศิษย์พี่
อ๋อศิษย์พี่ศิษย์น้อง
อ๋อ
ศิษย์พี่ศิษย์น้องถ้าตาชานี่คือผอผอเกษียณ
อืมแต่แต่ถ้าถ้าเป็นลุงแกเขาเป็นศิษย์เรื่องคู่
อ๋อ <laughs>
ไม่ใช่หรอกศิษย์เรื่องคู่ไม่ใช่แล้วโอ้อยู่นี่เองป้าผลมากกับสี่โบสี่เบแล้ว
จักแล้ว อ่า หัวหน้าเสือเพิ่นแห่งโอ
อ๋อ้
ย
เพื่อโฆษณาให้ฟรี
อันนี้เสื้อ
สวัสดีครับผมจะมาเข้าสู่ช่องเดเด
พี่น้อย คุณพี่โนดให้แฟนแกเคยทำงาน
นี่ วันนี้เราจะมาถวายพระไตรก่อน
เคยทำรายการนี้แหละ
คุณเขาก็แต่มาถวายพระไตร
ไปไหนนะคะเดี๋ยว
ค่ะ
ตามไปดู
วันนี้มาวัด
ป้าบอกได้ไหมว่าถวายพระไตรแล้วเราจะไปไหน
ดอนแดด
เราก็จะไป
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลุง
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องใช่ไหม
จะมาทำอะไรนะคะ
ตามไปดูค่ะตามไปดู
ออกสวยออกสวย นี่บ่
โอ้ย ไม่ได้ไปไทยให้ไทยหน้าซิเลอร์บ่
แล้วพ่อจ่ายให้ที่ไม่ให้
นี่
ค่ะ
อยู่เฮือนผัดหมามาอยู่นี่ผัดแมว
หืม
แสดงว่าวันนี้วัดนี้ มีคนมาสักการะบ่อยนะคะนี่เห็นไหมคะ มีคนมาสักการะบ่อยคุกเข่าบ่อยก็เลยมีขาดนะคะ
มองเห็นได้แล้ว คนอื่นมาไม่เคยเห็นเลยตั้งแต่มา
นี่ไง
เออ
วัดนี้มี ศรัทธาเยอะนะนี่เพราะว่ามันขาดนี่มีคนคุกเข่าเวลาเรากลับใช่คุกเข่า ทุกคนมาไหว้พระขอพรนะคะ
ซ่องนะปะ
ลุงจะมอบถวายผ้าไตรนะคะ ก่อนออกเดินทาง
ไปถามช่องและช่องใดกระเป๋า
ไปห้องน้ำ โอ้ ไปทางไหน คือเงียบนอกไปทางใดนอกที่อายุยืนแท้ ได้ไป ที่พากันไปทางไหน
เอารถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ
บอก
รถหาพันกิโลแล้ว
คือว่าออกรถตู้ใหม่
นั่นแหละครับจอด
นี่
ครับ
คือฮอดไวแท้
โอ้เรียนมีประหารสามสี่มือหอแล้วครับ
ไปเปลี่ยนอยู่ไปเปลี่ยนอยู่ไส
ที่ศูนย์ครับ
นี่
พระอาจารย์จะ
เอาไปลูกทุก ช่องอัน
แนะนำอะไรพี่หนิงนะคะ
ติดกันผู้ใดผู้ใดเป็นโรคโควิดเนี่ยลูกหลานของอาจารย์หายเบิดทุกคนนั่นแหละเดี๋ยวไปต้นน้ำเขาเว้ยต้นดีหมีนะ
อ๋อ
อาจารย์ให้เอาเจ้ากิน เจ็ดมื้อพอกินแค่ห้ามื้อมันก็หายแล้ว
อ๋อหนานเช้าเหวยหรือว่าป่าช้าเหงานะคะ
ป่าช้าเหงา
เออ
อืม ที่บ้านยายสมควรมีนะคะ
ลูกหลานของอาจารย์เป็น ที่นครปฐมที่
อ๋อนี่เหรอ
ใช่
อาจารย์ส่งยาส้มหลวงปู่ฟันไปบ่ทันกันเลยเขาโทรมาบอกว่า
นี่
อันนี้คือต้น
อาจารย์
นี่
ป่าช้าเหงา
อาจารย์ติดอันติดโควิดมา
ต้น
ผมติดโควิดมาเสียเอาได้แบบสองสามกลุ่มอาจารย์เลยบอกว่า
ต้นนี้ ถ้า ถ้ากินข้าวมีแสบหรือว่าเลือดลมไม่ดี เอาไปเอ็ดแบบกินขมไม่ได้นะอาจารย์คือ
เออ
ถ้าเอาไปซอยๆแล้ว พึ่งไว้ในร่มแล้ว เอาเอามาบดทำเป็นยาลูกกลอนได้
เออทำจะอันนี้ว่าเรื่องนี้อาจารย์แนะนำมือนั่นหันบอกว่า
กินวันละเม็ด
สุโตมีใบ ใบดีมีบ่หรือป่าช้างเหงาหรือนานเช้าเวยบอกเขาบอกว่ามีถ้ามี กินทีละใบตอนเช้าตอนเที่ยงตอนแรงตามด้วยน้ำผึ้งกินเจ็ดวัน เขาติดโควิดมาเข้าโรงพยาบาลบ่ได้มันเต็มลูกหลานของอาจารย์ตอนนั้น ทั้งกลุ่มปราจีนบุรีทั้งชลบุรีทั้ง ทางนครปฐม
อาจารย์เรียกต้นยังครับ
สามสี่กลุ่มประเทศนี้ก็ อ่าฮะ
อาจารย์เรียกต้นยังครับอันนี้
อ่าบ้านเราบางกลุ่มเขาเรียกต้นดีหมีบางกลุ่มเขาเรียกต้นปลาซ่าเหงาบางกลุ่มเรียกนานเชาเว่ยแต่ว่าต้นเดียวนี่แหละต้นเดียวกันนี่แหละ
อืม ครับ ครับ
อาจารย์เลยแนะนำให้ข้าเจ้ากินเพราะว่าเขมรเขากินมาก่อนตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้าติดเบิดครอบเบิดครัวเบิดกลุ่มเบิดอีกอย่างข้าเจ้ากินในนี่ดี
ครับ
เขามันลงปอดแล้วก็ดีนะแต่หายเขาบอกว่าถ้าบ่หายให้ยันหน้ารถเขาบอก
ครับ
ทีนี้อาจารย์ก็เลยแนะนำให้ลูกหลานกินเพราะว่าซี่ส่งยาส้มไปกว่าซี่เข้าไปกรุงเทพกว่าซี่ส่งไป ยาส้มหลวงปู่ฟั่นมันก็รักษาได้ดีและทีนี้ก็ เขาก็เลยทำตามอาจารย์บอกแล้วเลยกิน สามสี่อาทิตย์น้ำหลังอาจารย์โทรไปบอกไปโทรไปถามโทรไปถามเขาบอกว่า อาจารย์โทรไปถามว่าเป็นอะไรสู อ่าพระกันหายเบิดแล้วบหรือตายเบิดแล้วเขาบอกว่าหายเบิดแล้วอาจารย์กินแค่ห้าวันเท่านั้นหายขาดหมดเลย สบาย ต้นป่าชาเหงาหรือหนานเสาเวยหรือดีหมี นี่ดีสุดสุดสุดยอด เขมรมาแนะนำมานะ
ครับ
อันนี้ผู้ใดมีมีมีเบิดเกือบทุกบ้านนั่นแหละมีเบิดเกือบทุกบ้านนะ
ครับ
อาจารย์ว่า
บ้านจะมีเนาะ
พอมาถึงจุดนี้อาจารย์ว่า
ข้างโรงสีเราเนี่ย
โรคโควิดนี่บ่เป็นตาย่านเฮาโรค
แต่กินไม่ได้
ข่อยก็ข้างองค์ปู่เนี่ย
อ่า
มันขมมาก
อ่า
ข้างองค์ปู่ข่อยก็ไปปัก
บ้าน
ทั่วเบิด
อัน
เรามี
บ่ขม
แต่มันขึ้น
มันขม
เท่า
บ่กี่ต้น
ฟ้าทลายโจร
อ๋อไอ้ขมซ้ำ
อ่ายังบอกขมเท่าฟ้าทลายโจรฟ้าทลายโจรจะขมกว่า
แม่นครับ พอแล้วจนผมก็
ข้าน้อย ข้าน้อย อันนั้น
อ่า
อันคิดว่ากินขมไม่ได้นะขมปู้
อ่าของอาจารย์ก็มาปลูกไว้แล้วสามสี่ปีนี่ตัดแล้วมาชำโลดนี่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 
ไม่ได้ลื้นเดี๋ยวเลยค่ะ
เขาใช้ใบที่พอเหมาะพอควรนะ
นี่ เออกินทีละใบจะไปกินลายเด้
กินอีกแล้ว
กินลายละ
กินอีกแล้ว
กินเป็นผักกินเป็นอาหารก็บ่ได้กินก้อนก็บ่ได้ได้มันมันอ่าเรื่องเรากินเป็นยานะ
บ่บ่ บ่
ครับ
แต่
อืม
มันมันไปทำลายไตเขาว่าอ่าต้นนี้แต่ก่อนหาเอาเขามากินรักษาโรคเบาหวานอ่ารักษาโรคมะเร็งที่อาจารย์เอามาจากจังหวัดตราดไว้ได้นี่
ว่าอัน
ครับ
ปลูกไว้สามปีได้สองต้นนี่
ครับ
นี่นี่
ตัด
มาทำไปทำมาบ้านโคสูงนี่ก็มีหลายพันทีมือก็ถือคือโคมอยู่
ต้องตัด
แถวนี้ก็
ตัด
กิ่งท่อน
หาผู้ใดอยากได้ก็มา
เป็นท่อนตัดเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วเอาไปปลูกเหมือนมันสำปะหลัง
อ่า อ่า
เสียบเลยครับ ตัดแล้วเสียบไปเลย
แมน
พอ
ครับพ่อ
แมน
มาถึงจุดนี้อาจารย์ว่าโรคโควิดนะบ่เป็นตาย่านเอาโรคมาลาเรียมาลาเรียอาจารย์เคยเป็นมาแล้วเกือบสองปีติดอ่าเกือบตายเลยอันนี้อ่าโรคโควิดนี่ติดง่ายรักษาง่าย
ครับ
อ่ามาลาเรียนี่ติดง่ายรักษายากอ่าทรมานที่สุดเลยมาลาเรียน่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ของน้าต่ายก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
มันมี หลายเชื้อด้วยเนาะมาลาเรียแต่ก่อนมันหมดไปแต่พอมาถึงจุดนี้อาจารย์ว่าบ่